วิดีโอนะ เอาแล้วบ้านนั้นใครทำอยู่ทำไมไม่มาร้องเพลง
ความสุข
วิดีโอนะ
จ้า
วิดีโอนะ
อ่านับหนึ่ง
เอา
หนึ่งสองสาม
อ่า
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
วางลงวางลงวาง
ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะสวยสามพันปี
ทดสอบลมเลย
หนึ่ง
พรใดที่ทุกคนให้ในวันนี้ขอให้พรนั้นกลับไปคำว่า Happy Birthday มันมีความหมายลึกซึ้งมาก แต่สิ่งที่จะให้กลับกับทุกคนก็คือความเจริญ รุ่งเรือง และก็เฟื่องฟูทุกกิจกรรม
สาธุ
กิจการขอให้คุณยายเป็นที่พึ่งของลูกหลานน้องๆ และทุกๆคนนะคะ ปอก็ให้เจริญก้าวหน้าปอออฟก็ขอให้ปลอดภัย ลุงเด่นก็ขอให้เจริญโชคดี
Happy birthday to you.
แห้ง
โอ้ย
เก็บไปเป่า